ข้อความจาก Pleiadian การมาถึงของเรือ Pleiadian การขึ้นสู่มนุษยชาติอย่างกลมกลืน ในเวลาที่ไม่แน่นอนเหล่านี้ แววแห่งความหวังโผล่ออกมา การตื่นรู้ในตัวเราถึงความรู้สึกของความเป็นไปได้ อยู่ใกล้กับยุคใหม่ เหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ที่ขอบฟ้า และตอนนี้ในการตอบสนองต่อความต้องการที่ลึกซึ้งที่สุดของเรา บางสิ่งที่เหลือเชื่อกำลังจะเปิดเผยต่อหน้าสายตาของเรา เรือ Pleiadian เหมือนกับผู้ส่งสารที่งดงามจากดินแดนห่างไกล กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้โลกตลอดเวลา คุณจินตนาการถึงผลกระทบของการมาถึงพวกเขาออกไหม มันเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ทั้งใบ ประกายด้วยความเป็นไปได้ที่เกินกว่าความฝันของเรา เรือ Pleiadian ไม่ได้มาในฐานะผู้ช่วยชีวิต แต่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการตื่นของเรา พวกเขาเตือนเราว่าภายในตัวเรานั้นมีพลัง และสติปัญญาที่ยังรอการปลดปล่อยเข้าสู่โลก การมาถึงของพวกเขานำมาซึ่งคำมั่นสัญญาของการเปลี่ยนแปลง นำเสนอให้เห็นถึงโลกที่อุดมไปด้วยศักยภาพที่ไม่ธรรมดา จินตนาการถึงโลกที่ขีดจำกัดถูกแตกสลาย และความรัก และความเห็นอกเห็นใจ นำทางทุกย่างก้าวของเรา โลกที่เราเชื่อมโยงกับความกว้างใหญ่ของจักรวาล เทปสู่ภูมิปัญญาและความรู้เหนือจินตนาการของเรา มันเป็นโลกที่เราค้นพบพลังที่แท้จริงที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ช่วยให้เราสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสามัคคี ความเข้าใจและความสามัคคี เรือสวรรค์เหล่านี้ประดับด้วยความสง่างาม เปล่งปลั่ง จักรวาล เพื่อเป็นพยานการขึ้นสู่มนุษยชาติ พวกเขาสะพานช่องว่างระหว่างโลกของเรากับความลึกลับที่ไม่รู้จัก ชวนเราไปสำรวจอาณาจักรนอกเหนือจากการรับรู้ปกติของเรา การมาถึงของพวกเขาทำให้เกิดการเต้นรำของการค้นพบศักยภาพที่ไม่สิ้นสุด และการค้นพบที่ลึกซึ้ง เรือ Pleiadian นำเราสู่การเดินทางส่วนตัวและส่วนรวม สู่การตระหนักในตนเอง ขณะที่พวกเขาประดับท้องฟ้าของเรา ความปรารถนา ความจริงที่ลึกซึ้งจะตื่นขึ้นภายในตัวเรา พวกเขาเชิญเราให้เริ่มค้นหาตัวเองอย่างลึกซึ้ง โดยรู้ว่าคำตอบที่เราค้นหาอยู่ในจิตวิญญาณของเราเอง ท่ามกลางแสงของเรือ Pleiadian เราเห็นสาระสำคัญของพระเจ้าของเราเองสะท้อนให้เห็น พวกเขาปลุกจุดประกายของพระเจ้าในตัวเราที่เงียบสงบ ผลักดันให้เราก้าวข้ามขีดจำกัด ความกลัวและความสงสัยของเรา เราได้รับการเตือนว่าเราไม่ใช่เพียงผู้ชม แต่เราเป็นผู้เข้าร่วม ที่กระตือรือร้นในซิมโฟนีจักรวาลอันยิ่งใหญ่ สามารถสร้างโชคชะตาของเราได้ เรือ Pleiadian ได้สร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ อันไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เราจินตนาการถึงโลก ที่ความสามัคคีชนะเหนือความแบ่งแยก ที่ซึ่งความรักเอาชนะความกลัว และความเห็นอกเห็นใจนำทางทุกการกระทำต่อหน้าสวรรค์ของพวกเขา เราพบว่าความสบายใจในการรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ใจบุญ เชื่อในความสามารถของเราที่จะลุกขึ้น เหนือความท้าทายที่เราเผชิญ ขณะที่เรายืนอยู่บนเกณฑ์ของการเผชิญหน้ากับจักรวาลนี้ เรารับพลังงานการเปลี่ยนแปลงที่เรือ Pleiadian นำมา ด้วยความหวังในหัวใจและความอยากรู้อยากเห็นเป็นไกด์ของเรา เราพร้อมที่จะร่วมทุนสู่การเดินทางอันแสนพิเศษแห่งความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด เวลาแห่งมนุษยชาติสู่การขึ้นสู่ใกล้เข้ามาแล้ว และในวิวัฒนาการของพวกเรา เราถือพลังในการสร้างโลกที่อิ่มตัวด้วยความรัก ความสามัคคี และความสุขที่ไร้ขอบเขต ร่วมมือกัน ให้เราเริ่มเดินทางอย่างกล้าหาญในการเดินทางอันงดงามนี้ ขณะที่เราร่วมทุนบนเส้นทางของการค้นพบตัวเอง นำไปสู่จุดสว่าง ศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในจิตสำนึกที่ตื่นรู้ของเรา แม้ว่าการปรากฏตัวของ Pleiadian อาจจะดูเหมือนจริงสำหรับเรา แต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องพิจารณาว่าการมาถึงของพวกเขาจะไม่มีวันสิ้นโลก อนาคตของมนุษยชาติจะโอบกอดยุคใหม่ และอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ได้เบ่งบาน ได้ปูทางสำหรับมนุษยชาติรุ่นใหม่ในอนาคต ในความรู้สึกนี้เราต้องรับผิดชอบต่อโชคชะตาของเรา ท้ายที่สุด อารยธรรมของมนุษย์ก็อยู่ในมือของเรา และไม่มีใครตัดสินโชคชะตาของมันได้ นอกจากเรา ชีวิตอาจมีความท้าทาย แต่ความท้าทายเหล่านี้ช่วยให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ แม้ว่าในชั่วโมงที่มืดมนที่สุดของเรา เราก็สามารถพบความหวัง ความสบายใจ และความสุขได้ ในการกระทำที่เรียบง่ายของการใช้ชีวิต ท้ายที่สุด เมื่อเราเอาชนะความท้าทาย เราจะเกิดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและฉลาดขึ้น เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่า ซึ่งนำมาโดยความฉลาดที่ยิ่งใหญ่กว่าของเรา และเราไม่มีอะไรมากมายที่ต้องเรียนรู้จากมุมมองที่สูงกว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะทิ้งความกลัวของคุณไว้ เปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ และพร้อมที่จะพบกับแสงสว่างที่สว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืน ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและรัก ผู้ทูตแสง Pleiadian มาอย่างสันติภาพ มองหาการยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจให้โลก ผ่านการปรากฏตัวและคำสอนของพวกเขา มาที่นี่ พวกเขาถ่ายทอดข้อมูลเชิงลึกล้ำ ล้ำค่าสู่ธรรมชาติของความเป็นจริง เชิญชวนทุกคนตื่นขึ้นมา และร่วมสร้างความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน ฉันไม่สงสัยเลยว่าภารกิจของพวกเขาจะมีส่วนช่วยในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์โลก และการรับรู้ของมนุษยชาติอย่างแท้จริง และผ่านคำสอนของพวกเขา พวกเขาสามารถช่วยให้เราจดจำว่าเราเป็นใคร เผ่าพันธุ์ที่สว่างไสวที่สวยงามที่มาที่นี่ เพื่อฝึกศิลปะแห่งการขึ้นสู่โลก บทบาทของคุณคืออะไรในแผนการใหญ่ของสิ่งต่างๆ คุณจะกลัวอนาคตหรือจะยอมรับมัน คุณจะรับผิดชอบต่อโชคชะตาคุณ หรือรอการรอดชีวิตต่อไป คำตอบอยู่ในตัวคุณ และเกินกว่านั้น ดังนั้น คนที่รัก จงยึดมั่นในแววแห่งความหวังนั้นไว้ เพราะมันกำลังจะระเบิดเข้าสู่รุ่งอรุณที่สดใส เรือ Pleiadian ไม่เพียงแต่คำสัญญาของการเปลี่ยนแปลง แต่ยังเป็นการเชิญชวนให้โอบกอด ความยิ่งใหญ่ของเรา และเริ่มต้นการเดินทางที่แสนพิเศษของการค้นพบตนเอง เตรียมพร้อมสำหรับความมหัศจรรย์ที่รอเราอยู่ ขณะที่เราเข้าสู่บทที่พิเศษของการดำรงอยู่ของมนุษย์ด้วยกัน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก